สำหรับคุณพอสรันนะครับ ก็ได้รับแจ้งจากทางเพื่อนๆนะครับ ว่าประสบอุบัติเหตุที่แถวบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ทางโรงพยาบาลก็เลยแนะนำให้เข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับคือโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวนะครับ แล้วเราก็ส่งทีมแพทย์ฉุกเฉินไปรับตัวนะครับ โดยไปรับมาถึงโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ รับมาถึงโรงพยาบาลประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ เมื่อมาถึงเราก็มีทีมนะครับ แพทย์ได้รับการตรวจอย่างละเอียดนะครับ โดยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทั้งในส่วนของศีรษะ ทรวงอกช่องท้องนะครับ แล้วก็มีทีมการดูแลรักษาต่อเนื่องนะครับ ส่วนในรายละเอียดเนี่ยจะขอให้ทางอาจารย์ประกรณ์นะครับ เป็นคนพูดนะครับ
สวัสดีครับ ก็เอาข่าวดีก่อนแล้วกันนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยคุณพอสก็ รู้เรื่องรู้สึกตัวดีนะครับ พูดคุยได้รู้เรื่องดีนะครับ จากการที่เราตรวจอย่างละเอียดนะครับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเนี่ย พบว่าสมองไม่มีเลือดคั่งนะครับ ไม่มีช้ำอะไรนะครับ จะมีเรื่องที่ เป็นเยอะหน่อยก็คือเรื่องของกระดูกนะครับ มีกระดูกหักหลายตำแหน่งนะครับ อันนึงก็คือกระดูกสะบักข้างขวานะครับหัก แล้วก็จะมีกระดูกซี่โครงด้านขวาเนี่ยหักอยู่สี่ซี่นะครับ ทางด้านหลังนะครับ จะมีส่วนของกระดูกอันนึงที่ เราเราจะใช้คำพูดว่าเป็นปีกของกระดูกสันหลังนะครับ หักอยู่ประมาณสักสามซี่นะครับ แต่จะไม่มีผลต่อเรื่องของระบบประสาทหรือการเดินอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันเป็นแค่ปีกกระดูกเป็นส่วนที่ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ แล้วก็ เราเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในช่องท้องเนี่ยพบว่ามีตับช้ำนะครับ แล้วก็มีรอยปริของตับนิดนึง มีเลือดซึมไม่มากนักนะครับ มีไตข้างขวานะครับ มีรอยช้ำฉีกขาดนิดหน่อยนะครับ เลือดออกไม่มากนักเช่นกันนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยทั่วไปเนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แนวทางการรักษาเนี่ยนะครับในเรื่องของตับและไตเนี่ยเนื่องจากเลือดออกน้อย แล้วก็อยู่ในที่ที่ไม่มากนักเนี่ยเราสามารถรักษาโดยการดูอาการเฉยๆนะครับ ให้ยาป้องกันการติดเชื้อ แล้วรอเวลาให้หายเองได้นะครับ ส่วนเรื่องกระดูกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการเจ็บนะฮะนิดหน่อยนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ต้องรอเวลาถึงจะหายดีนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณหกสัปดาห์ โดยที่ไม่ให้ออกกำลังกายหนักนะครับ มีนิดนึงก็คือเรื่องของกระดูกซี่โครงที่ว่าหักสี่ซี่เนี่ยมันได้ไปทิ่มปอดนะฮะนิดหน่อยนะครับทำให้มีลมรั่วออกมาแล้วก็มีเลือดซึมในช่องปอดเล็กน้อยนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยเราก็ใส่ท่อระบายนะครับ เป็นท่อระบายตรงทรวงอกนะครับ ระบายลมและปอดเอ่อระบายลมและเลือด ซึ่งขณะนี้เนี่ยปอดได้ขยายดีแล้วเลือดก็หยุดแล้ว คาดว่าอีกสักสองวันเนี่ยเราคงเอาท่อระบายนี้ออกได้ แล้วก็คนไข้สามารถที่จะ ลุกอะไรได้ดีนะครับ แล้วก็จะเริ่มคนไข้เริ่มทานอาหารตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ด้วยความที่เอ่อเข้ามีข่าวว่าเข้า ไอ ซี ยู หลายคนจะตกใจว่าเป็นหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับโดยมากคนไข้อุบัติเหตุที่มีบาดเจ็บหลายแห่งนะครับแล้วก็มีบาดเจ็บโดยเฉพาะเรื่องของตับและไตเนี่ยเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเลือดออกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูใกล้ชิดแล้วก็เลยให้อยู่ใน ไอ ซี ยู ตอนนี้เราดูมาประมาณสองวันแล้วนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนไข้ก็ค่อนข้างจะ เรียบร้อยดีไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้เราเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ซ้ำดูไอ้รอยร่องรอยของเลือดที่เราว่าออกเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นแนวโน้มที่ดีที่ว่านะฮะเราสามารถรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดได้นะครับแต่ใช้เวลาพักฟื้นแล้วดูใกล้ชิดอีกสักนิดหน่อยคาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะออกจาก ไอ ซี ยู ได้ครับ
แล้ว
ระยะเวลาในการรักษาจะใช้ประมาณสักกี่วันนะครับ
ครับแล้วระยะเวลารักษาเนี่ยเรื่องหลักก็คือเรื่องของกระดูกซึ่งมันจะเจ็บนะฮะพวกนี้เนี่ยคงจะ ไปออกกำลังหนักอะไรไม่ได้เนี่ยประมาณสักหกสัปดาห์แต่ประมาณสัก สี่ห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยถ้าคนไข้เริ่มเจ็บน้อยลงโดยการเราให้ยาแก้ปวดช่วยแล้วเนี่ยคนไข้สามารถน่าจะลุกขยับอะไรได้นะฮะ
ก็มีการทำกายภาพบำบัดอะไรเพิ่มไหมครับ
จะมีช่วยเล็กน้อยครับเพื่อลดอาการปวดและคนไข้ได้ขยับตัวได้ดียิ่งขึ้น
แสดงว่าอาการตอนนี้คือหายเป็นห่วงแล้วใช่ไหมคะ
ณปัจจุบันนี้ไม่ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับแต่ต้องรอดูสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องของการที่มีเลือดออกที่ตับกับไตอาจจะต้องรอดูหน่อยในบางครั้งมันมีมีเหมือนกันที่ว่า รอไปแล้วนะครับ สามสี่ วันเนี่ยอยู่ๆเลือดมันออกเพิ่มนานๆจะมีสักครั้งหนึ่งแต่ช่วงนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดในหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยคนไข้ต้องอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อไม่ให้ไปออกกำลังหรือว่า เรากลัวเรื่องเลือดออกเพิ่มเติมนะครับ
หลังจากนี้คนไข้จะมีผลกระทบด้านอื่นอีกไหมครับ
ย้อน
ไม่น่าจะมีครับเวลาหายแล้วคิดว่าน่าจะเรียบร้อยดีเพราะว่าเรื่องของกระดูกที่หักทั้งหลายเนี่ยนะครับมันจะเข้าที่ของมันเองโดยส่วนใหญ่แม้กระทั่งกระดูกสะบักอันนี้เนี่ยก็เป็นกระดูกที่แตกแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีคาดว่าการออก ไปใช้ชีวิตหรือออกกำลังกายเลยเนี่ยภายหลังจะได้ปกติไม่มีอะไร
ย้อนมาที่คุณพ่อนิดนึงหน่อยค่ะแบบเท้าความเหตุการณ์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าไปอุบัติเหตุได้ยังไงบ้าง
ครับ เอ่ออุบัติเหตุอันเนี้ยจริงๆแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ที่เอารถออกไปอ่ะนะ ก็ไม่อยากให้ขี่เพราะว่าคันนี้เพิ่งซื้อมาแล้วตัวเองจะขี่เป็นครั้งที่สอง ซึ่งปกติก็จะไม่ได้ขี่คันนี้ก็ยังไม่ชินรถ นะก็จะเตือนเขาแล้วเหมือนกันนะครับแล้วแล้วพอถึงเวลาจริงๆก็เป็นจริงๆ เพราะว่าพอเวลามันเสียหลักแล้วเขาจะบังคับไม่ได้ นะพอรถบิ๊กไบค์เนี่ยน้ำหนักมันเยอะ นะครับพอเสียหลักไปแล้วเนี่ยคือทำอะไรไม่ได้ละ
ไปไปตอนเวลากี่โมง
เขาเขา ช่วงที่กลับมาจากที่นู่นอ่ะมันประมาณสามโมงกว่า ครับ
ไป
ในข่าวบอกว่า
ตอนไปตั้งแต่ตอนเช้าของวัน
ในข่าวที่ออกมาก่อนกระแสก่อนหน้าบอกว่าพอสหลับในแล้วทำให้รถเสียหลักและตกลงไปอันนี้ใช่ใช่ตามนี้ไหมครับคุณพ่อ
อ๋อไม่ใช่หรอกครับเพราะเขานอนมาทั้งวัน เขานอนมาทั้งวันเลย ตื่นบ่ายสามอ่ะ แล้วแล้วขี่ออกมาบ่ายสามสิบห้า
ครับ
แล้วล้มคงไม่หลับในอะครับ
อาจจะเป็นเพราะความไม่คุ้นเคย
ไม่คุ้นเคยกับรถครับเพราะขี่รถด้วยกัน ปกติขี่ต่างจังหวัดก็ขี่ด้วยกัน จะรู้อยู่ เขาจะขี่เก่งกว่าผมนะเขาจะเป็นคนนำ
อันนี้ล้มเองไม่มีคู่กรณีอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับ มันเสียหลักถนนถนนจะไม่เรียบ เป็นถนนเก่าซึ่งรถสวนกันอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่เรียบ อ่า
ก่อนหน้าที่พี่พอร์ชออกไปมีลางสังหรณ์อะไรบ้างไหม
ก็มีครับนอนไม่หลับ
แบบคือคุณพ่อนอนไม่หลับเอง
ใช่
เออ
ครับ
แต่ก็เตือนแล้ว
ครับก็ตอนแรกคือเตรียมรถอีกคันให้เขา เขาบอกว่าเอ้ยไปลองดูเพราะยังไม่เคยขี่ลองทางไกลดู บอกเอาก็มันก็ตามใจแต่ให้ระวัง
ที่ออกไปนี่คือไปขับรถเล่นหรือว่าไปทำงานหรือว่าไปอะไร
เออ จะจะไปประจำอยู่นะครับ ออกไปทริปอย่างเงี้ย อ่าไปพักผ่อน เพราะว่าพอวันช่วงวันหยุดเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยได้ไปที่อื่น ก็พักผ่อนด้วยการขี่รถกัน
ใช้ความเร็วขนาดไหนครับคุณพ่อ
ไม่ประมาณหกเจ็ดสิบอะครับ ประมาณนั้น
ตอนที่ทราบข่าวตกใจไหมคะ
เอ่อนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะว่ารู้อยู่แล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองก็เคยล้ม ครับ
แต่มันหนัก
ใครเป็นคนแจ้ง
ไม่ถือว่าหนักนะสำหรับครับ
ใครเป็นคนแจ้งข่าวให้พ่อทราบอะครับ
อ๋อหลายคนครับทั้งเพื่อนๆเขาอะครับ
อ๋อคือหมายว่าพ่อไม่ได้ขับมาคนเดียว
โอ้ยเป็นกลุ่มเลยครับขี่เป็นกลุ่มขี่ตามกันมาแล้วเขาไม่ได้ขี่คันนำ นะเขาขี่คันที่สองที่สาม นะพอเสียหลักไปปุ๊บคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามไม่สามารถช่วยอะไรได้อยู่แล้ว นะครับแค่นั้นเอง
คุณพ่อได้เจอพอร์ชไหมคะ
เจอครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ถ้าเจอก็คำแรกก็หิวข้าว แค่นั้นเองไม่เป็นไร ก็ยังหัวเราะอยากกินสตาร์บัคแค่นั้นเอง
จริงๆมีคนซ้อนด้วยไหมครับผม
รถซ้อนไม่ได้ครับ รถรถมันเป็นรถที่นั่งเดียวครับ ถ้าซ้อนถ้าซ้อนข้างหน้า
คุณแม่คุณแม่ว่าไง
ไม่เป็นไรครับก็โอเคครับ
หลังจากนี้คุณพ่อยังได้พอขี่บิ๊กไบค์อยู่ไหมฮะ
อ๋อตามสบายครับ
ไม่ห้ามเหรอคะ
ไม่ห้ามหรอกครับ
คุณพ่อคะยืนยันหน่อยได้ไหมคะว่าพี่พรไม่ได้บอกว่าดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรก่อนที่จะออก
ไม่ได้ดื่มเลยครับเขาเพิ่งตื่น
บ่ายสามค่ะ
ตื่นบ่ายสามครับ
ในในส่วนของงานมีกระทบอะไรกับงานบ้างไหมครับ
เออก็ก็ อย่ามีเรื่องละครก็อาจเดี๋ยวต้องต้องให้ทางผู้จัดการก็เรื่องคิวเรื่องอะไร
ก็โทรไปโทรไปบอกกองละครไว้ แล้วก็ส่วนอีเวนท์ที่รับไว้ก็โทรไปขอเขายกเลิก ส่วนอีเวนต์พรีเซนเตอร์หรือว่า โฆษณาที่จะถ่ายก็ขอเลื่อนไปก่อน
สักกี่สักเดือนหนึ่งไหมครับหรือว่า
ระยะเวลา
พี่โทรไปประมาณ ยี่สิบ วันก่อนที่จะมีงาน
เว้นยี่สิบวัน
ใช่ รอดูอาการก่อน
แฟนๆเป็นห่วงอ่ะคุณพ่อฝากฝากบอกแฟนๆแฟนคลับ
ครับคุยมาทุกวันเลยครับตั้งแต่เช้านี้ยังไม่ได้
อันนี้อาจจะออกอากาศ
ครับก็ก็ เอ่อทุกคนไม่ต้องห่วงครับ ก็คิดว่าอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะโอเคแล้วครับ นะก็ตอนนี้ก็คือปกติไม่เคยพัก ก็นอนพักบ้าง นอนพัก ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางคุณหมอด้วยครับครับดูแลเป็นอย่างดี
อยากอยากจะเตือนวัยรุ่นหน่อยนะคะเรื่องขับรถ
ก็ ก็ต้อง ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท นะครับที่ขนาดเขาขี่เก่งแล้วก็ยังเป็นไปได้นะครับก็ ชุดต่างๆควรจะใส่ทุกครั้ง นะครับ
safety
อ่า safety ทุกครั้ง
ฝากบอกแฟนคลับที่เป็นห่วง
กลับมาที่คุณหมออีกครั้งครับคุณหมอคาดว่าพ่อต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางกี่วันถึงจะออกกลับที่บ้านได้ครับ
อย่างน้อยคิดว่าประมาณสองอาทิตย์นะครับให้ปลอดภัยจากเรื่องเลือดออกภายในนิดหนึ่งส่วนเรื่องของการเจ็บกระดูกหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถรักษาอยู่อยู่พักที่บ้านได้ครับ
คุณพ่อครับจริงๆแล้วเรื่อง safety ของพอร์ชครบไหมครับ
เป็นคนเตรียมให้ตลอดครับ เป็นคนเตรียมให้มีเยอะมีทุกชิ้น
ครบค่ะ
เหมือนนักแข่งครับ
แล้วก็เสื้อ
ใส่เหมือนนักแข่ง
น้องใส่ครบหมดเลย แม้แต่รองเท้าเสื้อแล้วก็ safeguard ค่ะ
พ่อค่ะวันนี้เรื่องความเชื่อเรื่องปีชงอะค่ะพ่อว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีส่วนหนึ่งฉลองปีชง
ไม่ฉลองพ่อ คือได้มีไปทำบุญอะไรนี้ไหมคะว่า
ก็มันเพิ่งเริ่มณวันนั้นนะวันแรกปีชง ครับก็ยังไม่ทันจะไม่ได้ไปทำ
ตรุษจีนพอดี
อ่าพอดี
หลังจากนี้ล่ะคะ
ปกติเขาทำอยู่ตลอดแล้วครับ ก็อาจจะเป็นที่ดวงด้วยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็มีคนเรามันก็เป็นไปได้ แต่ก็ต้องไม่ประมาทแหละ
พอบ่นเจ็บบ่นอะไร
เอ่อบ่นเจ็บอืม ผมว่าก็มันไม่ถึงกับบ่นนะนะบอกเออเจ็บเจ็บหลัง แต่หิวข้าว เพราะนั้นหิวข้าวมากกว่าเจ็บตอนนี้
อ้อนพ่อทำกับข้าวให้มากิน
เขายังไม่ให้กินไงครับเขายังไม่ให้กินไง แล้วตั้งแต่วันนั้นยังออกมาก็ยังไม่ได้กินอะไรไงครับ
ตอนนี้คุณพ่อก็ต้องมาดูแลใครดูแล
ก็มาดูเองครับมาทุกวัน
พ่อครับหน้าตายังหล่อเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมครับ เสียงดังเหมือนเดิม
แต่หลายๆคนเป็นห่วงว่าจะเสียโฉมหมดหล่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรเลย
คุณหมอช่วยยืนยันหน่อยครับว่า
หมอแจ้งก็ได้ค่ะ
ครับไม่มีบาดแผลครับใบหน้านะครับยังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะครับ
มีบาดแผลที่ไหนบ้างก็คือหน้า
จะมีที่หลังนะฮะเป็นแผลที่หลังที่หน้าไม่ไม่มีอะไรมีหลังเป็นแผลถลอกธรรมดาครับไม่มีอะไร
ส่วนของศัลยกรรม
ส่วนใหญ่เป็นข้างในครับ
ศัลยกรรมไม่ต้องทำใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นครับ
ไม่สอนไว้เวลาล้มแล้วเงยหน้าไว้ก่อน
<laughs>
โอเคเนาะโอเค
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับทางโรงพยาบาลมีทีมแพทย์แล้วก็เราเป็นโรงพยาบาลตติยภูมินะครับเวชธานีเพราะฉะนั้นเรามีทีมแพทย์และเครื่องมือที่ดูแลคุณพอชนะครับ ให้กลับไปเล่นละครให้ทางแฟนคลับนะครับได้ดูเร็วๆนี้แหละครับครับ
คุณหมอครับหลังจากนี้จะมีการแถลงอาการของพอสเป็นระยะระยะไหมครับ
คงคงไม่ต้องมั้งครับนะครับน้องจะได้พักผ่อนเต็มที่
ทางผู้สื่อข่าวสามารถโทรมาสอบถามทางโรงพยาบาลได้ไหมครับว่าอาการวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็คง
อัปเดตอาการนะครับ
ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาล
ครับก็คงต้องคุยกับทาง ทางน้องด้วยนะครับว่าสะดวกยังไงนะครับ